อ่าเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างตัวเนี้ย
ค่ะ
ตัวเนี้ยเป็นนกสุดแสวง แต่ถ้าเมื่อไหร่
นกสุดแสวง กุ้งได้ยินชื่ออยู่
ใช่ เมื่อไหร่มีป้ายเขียวทับเข้ามาปุ๊บ จะกลายเป็นขุนไกร
อืม
ไปอีกตับหนึ่งเลยเหรอคะ
ใช่
ใช่ไหม มันคนละตับกันไหม?
คนละตับกันนะ
คนละตับเลย
ตับนกกับตับ
อืม
เออขุนแผน
อืม
แต่ถ้า สีชมพูหายป้ายเขียวไม่มีเหลือแต่ใบเขียวจุดขาวเป็นตาหลอ
เหลือแต่ใบ อ้าว ไปนู่นอีก พี่อันนี้สวย
อันนี้ผมลืมชื่อ นี่ก็เป็นไม้กาบ
อุ๊ยสวยมาก
ใหญ่มาก
อุ๊ย มารอันนี้สวยมากเลยอะ
อันนี้หัวน่าจะใหญ่แล้ว
เฮ้ย น่ารัก
เพราะว่าทิ้งไว้เป็นปีอะนะ
ว่าอยู่ อุ๊ย พี่อันนี้สวย สวย สวย
อย่างเงี้ยประชาชนเขาก็แดงเนี่ยแดงตั้งแต่เล็ก
ค่ะพี่ โอ้โฮแดง
โอ้โฮ แดงตั้งแต่
ค่ะ
เนี่ยครับ คือถ้าไม้ป้ายเนี่ยมันต้องมันต้องป้ายแต่เล็ก
อืม
แต่ก็มีที่เขาเขานิยมลุ้น อ่าเราลูกค้าอยากลุ้นก็ให้ลุ้น
ใช่ๆ
อย่างเกาะเกร็ดเนี่ย
ค่ะ
ถามว่ามันสามารถที่จะ
อืม
ด่างแล้วกลับไปไม่ด่างได้
โอ้โฮ อลังการ อันนี้ อันนี้ต้นแม่ผ่าไปกี่ครั้งแล้วพี่
ต้นแม่
เอาหัวผ่าไปกี่ครั้งแล้วอะคะ?
ใช่ที่เราดูลูกเมื่อกี้ที่ด่างๆนั่นคือลูกเขา
ค่ะ ลูกเขาเลยใช่ไหมคะ?
ผ่ามา ถามว่าถ้าเราดูเนี่ย อย่างเงี้ยเขาด่างใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราจะนับนับจากกาบใบเนี่ย ใบนอกสุด ใบนี้ ด่างน้อย
ด่างน้อย ไล่ดูอย่างงี้ใช่ไหมว่าเขาจะมีโอกาสด่างหรือ
ใช่ แล้วก็อันนี้ด่าง
ผ่าด่างเลย
ด่าง
อันนี้
เนี่ยอันนี้ใบล่าสุด
อันนี้เรียกว่ายังไงพี่ มันยังไม่ด่างหรือด่างแล้ว ยังเนาะ
ด่างน้อย
อ๋อด่างน้อยนี่ไง
ด่างน้อย
ใช่ป่ะ
อ๋อ กุ้งมองไม่เห็นเออ
คือถามว่าทำไมเป็นอย่างนี้
ค่ะ
มันขึ้นกระแสง
อ๋อ
อืม
พูดง่าย ๆ ถ้าเอาเกาะเกร็ดไปลุ้นยังไงก็ด่าง อย่างงี้ไหม กุ้งเข้าใจอย่างงี้ถูกไหม?
ถ้า ถ้าสายพันธุ์เขา
ด่างอยู่แล้ว
ลูกด่างเขาเยอะยังไงก็ด่าง
อืม ไม่เหมือนตัวชายชลที่มีโอกาสที่จะ
ป้ายหลุด
ป้ายหลุด
ใช่ชนป้ายหลุดค่อนข้างเยอะ
ไม่น่าตัวนี้ราคาถึง
แต่ถ้าป้ายหลุดค่อนข้างเยอะ มันก็จะ มันยังไม่ค่อยนิ่งอะ
เขาก็เป็นอีกชื่อหนึ่งเลยไง
ใช่
ใช่ไหมที่พี่บอก
เพราะจริง ๆจริง
อ๋อ
ๆ อย่างที่บอกคือเขามาจากอัปสรสวรรค์นะเขาแพงแพงมาเรื่อยๆ
อืม
อ๋อ
อืม ส่อง ส่อง ไม้ของพี่ต้องแหวก
เนี่ย ต้องแหวก ตอนนี้เป็นนกสุดแสวง แต่ถ้าเมื่อไหร่
นกสุดแสวง กุ้งได้ยินชื่ออยู่
ใช่ เมื่อไหร่มีป้ายเขียวทับเข้ามาปุ๊บ จะกลายเป็นขุนไกร
อืม
ไปอีกตับหนึ่งเลยเหรอคะ
ใช่
ใช่ไหม มันคนละตับกันไหม?
คนละตับกันนะ
คนละตับเลย
ตับนกกับตับ
อืม
เออขุนแผน
อืม
แต่ถ้า สีชมพูหายป้ายเขียวไม่มีเหลือแต่ใบเขียวจุดขาวเป็นตาหลอ
เหลือแต่ใบ อ้าว ไปนู่นอีก อืม สวยดี อันนี้คือชื่ออะไรอะคะพี่?
ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะวังทอง
อันนี้มีผ่าไปยังคะ?
บอนทองมีผ่าแล้วยังไม่งอก
สวยเนาะ เพราะว่าสีกระดูกเขาเป็นสีออกชมพูเหมือนกันเลยเนาะ
ใช่
อืมเข้ม
แต่เข้มขึ้น
ใช่เข้มกว่า
สวยเนาะ
อย่างลูกไม้ตัวนี้ก็ยังไม่นิ่ง ตอนแรกผมว่าจะผ่า
ค่ะ
เสร็จแล้วปรากฏว่าเขางอกหน่อมาใหม่ดูดิ
อ้าว มันออก เออ ใช่ มันมี
เออเป็น
นอก
ป้าย
ป้าย
เขาด่าง
ด้วย
ขาว
เลย
แล้วงี้พี่ทำไงกับเขาต่อคะเนี่ย จะรอดูหรือว่าจะเอาไปผ่า?
ต้องรอดูเขาต่อครับ ว่าเขาจะไปไง
อืม
อืม
อื ม บางทีเนาะ มันเรียนรู้ตลอดไม่จบอะ
ไม่จบสนุก
เออ ไม่จบ คะ แล้วกาแฟเราหมดยัง เราต้องโด๊ปแล้วล่ะ ต้องรออีกนะคะ
โอ้ อือ
วันนี้ก็ไหนๆมาแล้ว
ต้อง
เออ น่าได้
ต้อง
ไอ้เราอะเกรงใจ
ต้อง ต้องอย่าลืมนะ
อย่าลืมว่า
พัฒนามาตั้งแต่รัชกาลที่ 4 แล้ว แล้วจะวิธี
ไม่
บอลเยอะมาก
ไม้บางอย่าง ไม่ใช่ ไม้ ไม้บางอย่างมันก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ไง แตกได้ขนาดนี้ไง แหวกอีกแล้วนะ ไม่แหวกใช้สายตามองเพื่อจะแบบ
โอ้โฮ
เฮ้ย ไม่รู้จะถามยังไง
นี่
นี่ กุ้งอันนี้พี่
อืม
อันนี้เดือนมิถุนาครับ
มีตับเดือนด้วยเหรอ?
ตับเดือน
โอ้โฮ
มีตับเดือนตับวัน
โอ้ ฮะ ว วันนี่คือเขา
วันคือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
จันทร์อังคาร
กำลังจะบอกเมื่อกี้ที่มีถึงพันเนี่ย
เสาร์อาทิตย์
กุ้งว่าน่าจะเกินพันแล้วล่ะ ถ้ามีตับเดือนตับวันขออนุญาตค่ะ เฮ้ย มันน่ารัก
นี่เดือนมิถุนา
พี่มีเดือนกุมภาไหม?
เออ
เดือนกุมภายังเล็กอยู่ครับ
เฮ้ย มีด้วยอะ เฮ้ย เดือนมีนาน่ารักอะ
เดือนกุมภาเพิ่งได้มา
อันนี้มิถุนา
เอ๊ย เดือนมิถุนาน่ารักอะ
อันนี้โอดิน
พี่อย่างงี้เท่าไรอะ?
ต้นนี้ไม่ได้จำหน่ายครับ ต้องรอ
เพิ่งได้ เพิ่งได้มา
ต้องรอที่ผ่าไว้
เหรอ?
ปีเพิ่งได้มา
เนี่ย เดือนกุมภา
อา เดือนกุมภาน่ารัก เขาจะกัดเป็นสีอะไรคะ?
สีเขียวแล้วก็จุดขาว
อืม
น่ารัก เพราะใบเขากลมใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ
ทำไมต้องทำเสียงสอง
ตับเดือนตับเดือนเนี่ย
เพราะว่าเป็นสี เป็นเดือนเรา
ส่วนใหญ่จะเป็นใบกลมทั้งหมด
อืม ถ้าเป็นเดือนจะเป็น
เฮ้ย
ดูจากสัญลักษณ์ ดูจากลักษณะ
พ่ออันนี้มิถุนาซื้อให้โอดินเนาะ น่ารักเนาะ เดือนพฤศ
ที่เขาเพิ่ง
อันเนี้ย
จิกา
อันนี้
ผ่า
กันยา
กันยา แล้วมีพฤศจิกาไหมคะ?
พฤศจิกา พฤศจิกา
พี่ก็น่าจะมีตู้เป็นตับ ๆ เนาะ
พฤศจิกาน่าจะต้นนี้
ต้นนี
แดง้เนี่ย
ใช่ครับ
น่ารักดี
มาตั้งแต่นี่ก็อันนี้
และอันเนี้ยเดือนอันนี้ไง
เหมือน
อันนั้นสิงหา
เห็นแล้ว
สิงหา
เห็นแล้วถึงนึก
สิงหาเป็นไม้ ไม้เหลืองต้นเดียวในตับเดือน
อ๋อ นอกนั้นจะออกโทนออกแดง
อืม
ๆ อย่างงี้เหรอคะ?
ผลออกแดงหมดนะ
เห็นลายนึกว่า
แดงเขียว
ลูกทับทิมผ่า
ลูกทับทิมเออเนาะ เหมือนเนาะอันนี้หวานอะ
ไม่รู้ทับทิม
หวานสวย
เป็นไม้เหลือง ไม้เหลืองเดือนเดียวเลย ในสิบสองเดือน
อืม
อุ๊ย ดีเลย
อันนี้เป็นมกรา
มกรา
มกรากุมภ
อ๋อ เป็นไม้กลมหมด
กุมภา
า
อันนี้
มีนา
มีนา
เมษาเพิ่งผ่าไป
และอันเนี้ยคะ กุ้งเห็นกระดูกเขาเป็นชมพู ๆ
อันนี้อาจารย์อ่าไม้เก่าครับ
เออสวยดี
อาจารย์จู
อาจารย์จู เฮ้ย อาจารย์จู ขออนุญาตค่ะ อาจารย์จูน่ารัก เฮ้ย อาจารย์จูน่ารัก
ไม้เก่าเลย
อืม
โอ้โฮดูเราดิ
อันนี้ก็บอลมิตรภาพ
เฮ เดี๋ยวกุ้ง
เขาให้มา
ต้องมาแอบสร้างมิตรภาพกับพี่เขาแล้วล่ะ เรามีอะไรมาแลกเหรอบ้านเราอ่ะ ไม่มีค่ะ
อืม อยู่ใต้ดินหมดแล้ว
น่ารักพี่โอ้ยโคตรโอ้ย
ใต้ดิน
มันเป็นค่อนข้างแปลกๆอยู่
ตายแล้วตายแล้ว น่ารักน่ารักมีเดือนอะไรไหนอีกนะพี่ อันเนี้ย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 นี่
อันนี้
มิตรภาพอีกแล้ว
ไม่มีตะภาพ
อ้าวเหรอ
อันนี้บอลเจ้าปัญหา
คือ
กว่าจะได้มาเรื่องมันยาว
เขาชื่ออะไรนะคะ
อ่า เอกวาดอร์
ไม่ใช่ไม้ไทยเหรอ
หือ
ไม่ใช่ไหมไทย
แต่สวยเนาะ
อืม
แต่ใบเขาก็ดูแปลกจากไม้ไทยเหมือนกันนะพี่เนาะ
ใช่
รูปทรงใบเขาแปลกๆ
สีสีเขาจะอย่างเงี้ย
อืม
สีเขาจะแปลกสวย
สีชมพูก็ไม่ชมพูแบบ
อืม
ชมพูเต็ม
มิถุนา
เออเดือนมิถุนา
อ่ากรกฎากรกฎาเป็นสีแดง
พี่มันคล้ายกับอันนี้เลยอ่ะ ต่างกันยังไง สีแดงไหนแดงไหน
อ่ากรกฎา
กรกฎากับสิงหา
อ๋อ
กรกฎาเขาจะแดงกันมาหยีเนี่ยกรกฎา
แดงอย่างนี้อ๋อ นี่ไง
อ๋อ นี่สิงหา
อ่ะไม่ใช่ อันนี้พฤศจิกา
พฤศจิกา
จ้ะ
สิงหา
สิงหาอยู่นี่
อ้อ
อันนี้คือตัวมิมิมีนา
กันยา อันนี้มิถุนา
อ่ะมิถุนาพูดผิดพูดผิด คือตัวนี้อุ้ยโทมันน่ารัก
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรนะกุ้งลืมละไอ้
กรกฎา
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 กรกฎาแล้วอะไรต่อวะ
สิงหา
สิงหาเหลือง
ไล่ก่อน
สิงหา กันยา
อืม
ตุลา ตุลาไม่มี
อืมพฤศจิกาเป็นตัวนี้
เป็นเดือนเดียวที่ไม่มีที่นี่
ธันวา
ธันวา
นู่นนะ
ธันวาผมไปยัดไว้ตู้ไหน เพราะผมผมผ่าไปแล้วยังไม่ยอมงอก ผ่าได้ยี่สิบห้าชิ้นหนึ่ง
เฮ้ย เดือนนี้ เดือนนี้น่ารักเดือนมิถุนาน่ารัก เนี่ยนะเรา
ใบเขา ไขว้กันนะ
ใบเขากลมแล้วก็จะ
กุ้งกุ้งได้ไอเดียนะโอ้ซื้อไปเป็นของขวัญเนาะคนเกิด
เป็นใบจีบอะ
อ๋อเขาเกิดแต่ละเดือนนี้ก็อืม
เดือนนี้ อ่าซื้อเวลาซื้อทีซื้อสองต้น เพราะว่ามันมีวัน
อ๋อ วันกับเดือน
แล้วก็มีเดือน แล้วต่อไปพี่ก็จะพัฒนาเป็นวันที่
ตับเดือนเนี่ยเป็นของส่วนหนึ่ง ตับวันก็ของอีกส่วนหนึ่ง
ขออีกส่วนหนึ่งอ่ะงั้นเรารู้ละเราทำตับวันที่
อืม
ต้นนี้
มันมัน
ต้นนี้วันจันทร์
มีวัน
อ่าต้นนี้
ก็วันจันทร์อังคารพุธ
เออใช่ใช่
วัน
ไง
วันอันนี้วันจันทร์วันจันทร์สีเหลือง
จันทร์ ต้นนี้วันศุกร์
วันศุกร์วันพุธนะคะ อังคารพุธ
วันพุธอังคารพุธผมยังไม่มี อันนี้วันเสาร์
อันนั้นวันเสาร์ก็ออกกลมเนาะใบเนาะพี่เนาะ
ใช่ จะมีอยู่สามวันที่นี่
อืม ที่นี่มีสามวันนะคะ <laughs> มีสามวันแล้วก็ไม่ครบเดือน ครบไหมพี่ไม่ครบเดือนขาดเดือนหนึ่ง
ขาด
ขาดเดือนหนึ่ง
ตุ
ขาดเดือนหนึ่ง
อันนี้ในดอกรัก
อืม
อันนี้ในแท่น
ที่นี่คือ ครบทุกตับเลยไหมคะครบทุกอันเลยในตับนี้พี่ครบหมดยัง
ครบหมดแล้วครับแต่ว่าจำนวนจำนวนยังไม่ครบ
ครบหมดแล้ว จำนวนยังไม่ครบ
เพราะว่ามีบางตัวที่ไม้บางตัวค่อนข้างผ่ายาก
หายากคืออะไรคะพี่
คือด้วยด้วยสายพันธุ์เขาอะผ่ามาแล้วบางทีเน่า
จริงดิกุ้งนึกว่าผ่าได้เหมือนกันหมด
จริง
อันนี้ไม่รู้เลยนะคะ เนี่ย
ไม่ไม่เหมือนครับ ไม้บางตัวไม่สามารถผ่าได้ก็มี
ห่วงเนาะแสดงว่าเขาห่วงพันธุ์เขา
ห่วงห่วงสายพันธุ์
ดีอะท้าทายว่ะพี่
ผมเคยคุยกับพี่ป๊อกนพดลมีไม้อยู่ตัวหนึ่งจังหวัดอุทัยอะ
ค่ะ ค่ะ
ผ่าไม่ได้ ผ่าแล้วผ่าแล้วเน่าผ่าแล้วตายขนาดเซียนนะ
จริงดิ
คือไม้บางตัวคือเป็นไม้ปราบเซียนจริง
จริง ๆ เข้าใจเลยอะ
แล้วก็ไม้บางตัวเป็นไม้ที่คนหนึ่ง
เออ
หรือหลาย ๆ คนเนี่ย ผ่ามาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าไม่งอก
เหรอคะแต่บางคน
แต่พอเปลี่ยนคนเป็นอีกคนหนึ่งคือผ่าเท่าไหร่ก็งอก
โอ้โฮ เฮ้ย อะไรมันจะแบบมีอะไรให้แบบ
มีมี
ว้าว ตลอดเลยอะ
ใช่ครับ เพราะว่า
อืม
เหมือนกับ อ่า เหมือนกับชินบัญชรเนี่ย
ค่ะ
หลาย ๆ คนบอกผ่ายาก
ค่ะ
แต่อย่างผมผ่าชินบัญชรเนี่ย
แต่พี่พี่ ขึ้นทุกต้นไหม
ผ่า ผ่าแล้วขึ้นเก้าสิบเก้าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ขึ้นทุกขึ้นทุกชิ้นเลย
แต่ในขณะที่บางตัว
แสดงว่าพี่แสดงว่าพี่สวดชินบัญชรทุกวัน
ไม่ครับ
อ้าว ไม่เกี่ยว พยายามจะเชื่อมโยง
บางตัวที่ที่เขาผ่ากันง่าย ๆ เนี่ย ผมผ่าเน่า
อ้าว จบกัน
ใช่เป็นเหมือนกัน
กุ้งรู้แล้วทำไมเขากลับมา แต่เขาหายไปนานเหมือนกันเนาะ
เขา นานนานครับ
รู้แล้วทำไมเขากลับมา เขาไม่น่าจะหายไปเลย กุ้งบอกตรง
เขามีเสน่ห์ของตัวเอง
ไม่น่าจะหายนะใช่ ๆ ฟังข้อมูลแล้วแบบ เฮ้ย มันไม่เหมือนพวก อ่า เลี้ยงเงินไหลมงไหลมา อันนั้นคือจบนะ กุ้งมอง ไม่รู้ว่าจะมีข้อมูลลึกกว่านี้ไหม
ใช่
แต่อีตัวนี้คือมันมีอะไรให้ศึกษาแบบไม่น่าจะจบอะ สำหรับ
ไม่จบครับ
ภายในวันหรือ 2 วัน ไม่ เป็นเดือนก็ เป็นปีก็ไม่น่าจะรู้เรื่องอะ กุ้งอะ
คือต้องบอกว่าเลี้ยงบอนสีสนุกอยู่อย่างคือลูกเล่นเขาเยอะ
นั่นน่ะแหละค่ะ
นอกจากสีเขาแล้วเนี่ย
อืม
ยังเหมือนกับว่าวิวัฒนาการของเขาอะ
ค่ะ
เขาเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
จากเมื่อก่อนก็คือเป็นบอนใบไทย
ใบไทยแบบไหนคะ?
อ่าใบไทยเป็นแบบนี้
อา ถ้าคือบอนใบไทยจะอย่างงี้
อ่านี้นี้ออกกลมไปหน่อย
ค่ะ
ใบไทยเลย
อย่างงี้ไหมคะ?ไม่
ไม่ใช่ครับ อันนี้จัดเป็นใบยาวแล้ว
จะเป็นใบยาวอีก
อ่า
อย่างงี้ไหมคะ? อา อย่างงี้ไหมคะ?
อ่า อ่าใช่ครับใบไทยจะทรงนี้
อา ถ้าใบไทยจะทรงแบบนี้เลย
ใช่
อื
แล้วพอนั่นปุ๊บก็จะอ่าอ่าออกมาเป็นใบกลม
ม ใบกลมใบยาวเรียว
ใบยาวยาวก็มี
ใบหยิก ใบหลิ ใบลี
ใช่
อันนี้ก็ออกรี ๆ หน่อยแล้ว ยาว
ก็ยังจัดยังจัดอยู่เป็นใบยาวอยู่
ๆ จริง ๆ แล้วจัดได้ นอกจากจะจัด โอ้โฮ มันจัดได้หลายประเภทมากเลยถ้างั้นอืม
หลายประเภทครับ ไม้ป้าย ไม้ด่าง
เออ ใช่ ตัวเนี้ย
ตัวนี้ถ้าเราดูในกลุ่มก็คือ ตอนนี้ยังเป็นที่ที่ถกเถียงกันระหว่าง อ่าพรหมฤาษีกับมัคควานรังสรรค์
แล้วพี่ว่าเป็นไรอะ?
จะคล้ายๆกัน
ลูกครึ่ง
ก็ ก็คือถ้าอย่างนี้ผมไม่ได้สนใจเขา
เหรอคะ ไม่สนใจเขา
ผมเห็นเขาป้ายก็พอแล้ว
เออ ก็เห็นว่าป้ายพอแล้วใช่ไหมคะ?
แล้วก็ รอเขาออกดอก
อืม หวังตรงนั้นอือสสงใจ
หวังตรงนั้น
สนใจตรงนั้นมากกว่า
ใช่
อืม
คือต้องบอกว่าตอนนี้ความนิยมคนคือนิยมไม้ป้ายไม้ด่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ้อ
การที่เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เป็นด่างกับป้ายมาผสมกันเนี่ย และได้ลูกผสมใหม่เนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างเป็นความหวังของนักพัฒนา
ฮะ
นี่อันนี้ก็เป็นเจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิที่เขา
ว้า ว
อื้อฮือ
ใหญ่เต็มที่
ช้างจักรพรรดิ ว้าว
แต่เนื่องจากเขาอยู่ในตู้ที่แสงไม่พอเขาก็เลย
ยืดนิดหนึ่ง
ยืดแล้วก็สียังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่
อลังการเนาะ
อย่างนี้ก็เป็นในจานหนวดเขี้ยวเป็นพันเรืองเนี่ย
แล้วอันเนี้ยพี่
อันนี้เป็นนางละครครับ
เฮ้ยสวยอะ
โอ้โฮนิ้วกันเลย
สวยเนาะ
เป็นไม้กาบ
นี่ ๆ
ไม้กาบ
จริง ๆ ถ้าเขาเขาไม่เบียดกันแน่นอย่างนี้เขาจะสวยกว่านี้
อืมพี่ก็ทำงานประจำก็เข้าใจ
อืม
อันนี้เป็นมิตรไมตรี
มิตรไมตรีอันนี้อะพี่ อันนี้สวย
อันนี้ผมลืมชื่อ นี่ก็เป็นไม้กาบ
อุ้ยสวยมาก
ใหญ่มาก
อุ้ยบ้านอันนี้สวยมากเลยอะโอ้ย
อันนี้หัวน่าจะใหญ่แล้ว
น่ารัก
เพราะว่าทิ้งไว้เป็นปีอะนะ
น่าอยู่อุ้ยพี่อันนี้สวยสวยสวย
เนี่ยครับต้นมีเหลืออยู่สามใบ
โอ้ยแต่ว่าก้านใหญ่ขนาดนี้พี่หนูว่าแบบโห
โอ้โฮ
โอ้ยพี่อันนี้สวย มันมันเป็นลูกไม้ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
จำไม่ได้ครับต้นนี้
สวยอะ
ใหญ่
เฮ้ยใบเขาดูเงาเหมือนคล้ายๆกำมะหยี่อะ
ใช่ครับ
เนาะพี่เนาะสวยมากเลยอะ
แล้วก็อันนี้เป็นเพชรนินจินดา
เพชรนินจินดา
อื้อฮือชื่อ
พี่ก็ชอบที่นี่เขาเน้นเพชรนะคะ
เอ๊ะ
อันนี้จริง ๆ ถ้าเขาได้แดดกระดูกเขาจะวิ่งดำ
อ้าวอ๋ออันนี้ไม่โดนแดด
อ๋อเพราะเห็นตอนแรก
อันนี้ไม่
ก็เขียว
กระดูกเขียวเหมือน
โดนแดด
ตู้ไหนแถว
อืม
ๆ
ชอบจังเลยอะ
หรือถ้าคนที่นั่นก็ที่ชอบไม้มีหูก็จะเป็นสีถนนชัย
อันนู้นน่ะ สีถนนชัยอันใหญ่อันอันในเลย
อ่าอันไม้มีหูอะ
คืออะไรครับ
สวย
ไม้เมียว
หูก็คือ
อ๋อ
อ่า เขาจะมีติ่งอยู่ใต้ใบครับ
ใต้ใบเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอันเล็กๆอะ
อ๋อ
มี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 งอกงอกย้อยๆมาข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เห็นข้างล่าง
ข้างล่างเป็นมณีอัมพวา
อ
เป็นจริง ๆ เป็นไม้เหลือง
ืม
จัดว่าเป็นไม้เหลือง เหลืองมณีอัมพวา
คือต้องรอให้โดนแดดกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ยอันนี้เขาถ้าเรามองนี้มันจะออกสีเหมือนเขียวตองอ่อน
อืม ใช่ใช่ค่ะ
จากที่นี่จะเอาไปจดชื่อ
จริงเหรอคะ ขอดูขอดูขอดูอ๋ออ๋อจะแงบมือ
แต่ว่าไม่ได้ผสมเองนะครับ เป็นไม้ของเอ่อพี่ป๊อกอาจารย์นพดล
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่งได้แจ้งแจ้งชื่อไว้แล้วว่าให้ชื่อหลวงปู่นาม
ไปไหนคะคนละที่นี่ หลวงปู่นาม
ใช่ หลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่
อืมพี่กำลังจะไปจดใช่ไหมคะอันนี้คือต้นเล็ก
ใช่ครับ ต้นเล็ก
เฮ้ยมาดูตรงนี้น่ารักนี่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 ขออนุญาตค่ะ
เขาเป็นไม้ใบดก
อืม
สวยเนาะหวาน อันนี้ออกหวานอีกแล้ว อุ้ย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 เดี๋ยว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 ดูหน่อย
เขาไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเผื่อเขาทำ
จะชัดหน่อยนี่
อ๋อ
อืม
อันนี้คือ
อ๋อ
อ๋อเนี่ยมีหู
นี่ไง
อุ๊ย
เนี่ยครับ สีถนนชัย ส่วนใหญ่เราจะได้ยินแต่สีปราด
ค่ะ
สีปราดเขาจะไม่มีหู สีถนนชัยมีหู
และอันนู้นน่ะ
ในเมืองครับ
สวยเนาะ อันนี้สีหวานๆอย่างนี้เลยหรือว่าจะกัดอีกคะพี่
กัดอีกครับ นี่ก็ชอชอชายชน
คือตัวแผงชายชนตัวแผงนะคะ
ใช่ คือถ้าบอกคนอื่นนะส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเชื่อกัน
พี่ถามจริง มันแผงแล้วถ้าเกิดเราเอาไปผ่ามันมีโอกาสที่จะกลับมาไหมหรือแผงก็คือ ไปเลยไปเป็นตัวอื่นเลย
ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบ
ใช่เพราะว่านี้แผงใหม่ แผงแผงคือผมไปถามหลายคนแล้ว
แผงใหม่
ยังไม่เคยมีใครแผงแบบนี้
เหร
ใช่
โอ้โฮ เลี้ยงไม้พวกนี้มันตื่นเต้นตลอดเลยนะพี่
ใช่ครับ
ข้อมูลมัน มันไม่ตายตัวเลยอะ ใช่ไหม?
คือมีตัวเนี้ยแผงแล้วก็ตัวที่ผมผ่าแผงเนี่ยมีนพเก้า
ค่ะ
นพเก้าแผงก็คือจะแดงทั้งใบเลย ไม่มีด่างเลย
อืม อือฮึ คือมันก็เลยยังไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนตัวชายชลไหม ตัวแม่ไหมโอ้โฮ
ใช่ ก็เลยเลยต้องเลี้ยงเขาไว้สักพักหนึ่งให้เขาโต
อื้อฮือ
แล้วก็พอหัวได้ได้ขนาดแล้วก็ลองผ่าซ้ำอีกทีหนึ่ง
อือฮึ อื ม ไอ้ตัวเนี้ยพี่จริง ๆ มอง สวยอะ
อันนี้ก็เป็นไม้ไม้จากสมุทรปราการ ผมได้มาโดยที่ว่า
มันเป็นลูกไม้ไหมพี่?
เขาก็บอกว่าเขาผ่ามาจากไม้ต้นหนึ่งแต่ว่ามันไม่เหมือนต้นแม่
โอ้คือ ผ่ามาจากไม้ต้นหนึ่ง เพราะว่ากระดูกมันดำ เอ๊ย ก้านมันดำอะพี่ กระดูกมันก็ดำ
ใช่ครับ
อะไรดำ ๆ แดง ๆ นี่สะดุดตากุ้งหมดเลยอะ
เนี่ยสองต้นเนี้ยคือผ่าเจ้าของเขาผ่ามาแล้วมันไม่เหมือนต้นแม่
เหรอ? เออ แผง อย่างงี้เรียกแผง
ต้นดำๆต้นเขียว
เรียกแผง
เออ มาลุ้น สวย มันสวยตรงก้านนะพี่ ก้านมันดำ
ใช่ไม้พวกเนี้ยถ้าก้านดำเนี่ยมันก็ยังแข็งแรงเราก็
อ๋อ
เอามาตั้งแม่รอดอกผสมเกสร
อา อย่างงั้นได้
เพราะว่าเราเราดูแล้วเขากระดูกเขาได้
อืม ดูอย่างงี้นี่เอง
กระดูกได้ใบได้เราก็ เราอยากได้อย่างอื่นเราก็อะเดี๋ยวของเราดอกดอกต้นไหนนั่นใช่
อ๋อตัวนี้เป็นเบส
ดินที่ใช้คือเป็นดินดินโคนใบก้ามปูฮะ
ล้วน ๆ เลยใช่ไหมคะ?
ใช่
อืม
แต่สำคัญที่สุดก็คือต้องตากแดดแห้งถ้าเราจะเห็นส่วนใหญ่คือ เดี๋ยวนี้ที่เขาขายก็คือ เอาใบก้ามปูที่แห้งที่ร่วงใหม่
ผสมดิน
ถึงว่าบางครั้งเห็นมีใบมะขามสด ๆ ด้วย ก็เลย ก็เลยแบบว่า คืออะไรคะ
คือจริงๆถามว่ากว่ามันจะย่อยให้พืชได้สารอาหารนะมันมันเป็นไปไม่ได้
เออ เออ นั่นน่ะสิ เท่าที่เราแบบปลูกผักปลูกอะไรมา
เพราะฉะนั้นที่เราใช้ก็คือ ถ้าเราไปเห็นต้นก้ามปูแล้วใบเขาทับถมกันเยอะๆอะ
ไปกวาดเลยใช่ไหมคะ?
โกยหมดเลย
อ่า ที่อยู่โคนโคนต้นก้ามปูอะที่กำลังจะกลายเป็นดินเลยอะอัน
ครับ
ค่ะ
นั้นน่ะดี
อืม
ค่ะ
เอานั้นมาแล้วก็ตากแดด
ต้องตากแดดก่อนอืม
ตากแดดให้แห้งสักสักสองแดดเนี้ยกำลังดีสองแดดสามแดดให้แห้งที่สุดถามว่าทำไมต้องตากแดด
อือฮึ อือฮึ
คือเพื่อให้ฆ่าเชื้อโรคในดิน
อ๋อ ฆ่าเชื้อโรคสักนิดหนึ่งก่อนที่มาปลูกเขา
ใช่ เพราะว่าดินพวกเนี้ยที่เขาสะสมกันน่ะบางทีมันมีพวกเชื้อรามี
เชื้อรา
มีพวก ไอ้แมลงตัวเล็ก ๆ พวกเนี้ย
ค่ะ
เวลาเราปลูกไม้เล็กไปแล้วเนี่ย ถ้าแมลงหรือเชื้อราพวกเนี้ยมันมีอยู่อะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้ต้นไม้อะไม่โตด้วย
อือฮึ พออ๋อ
อันนี้เป็นเป็นชิ้นชิ้นที่ผ่า
ชิ้นเนื้อชิ้นที่ผ่า คือใช้ดินตรงนี้แหละ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
พอผ่างอกงอกเสร็จแล้วเราก็ย้ายเขาจากกระมังที่ผ่าเนี่ยมาลงกระถางเล็ก
อืม
แล้วก็ไปอบในตู้อีกทีหนึ่ง
นี่ไงที่ว่าที่นี่ทำเองขายเองเลย นี่ค่ะ พามาดูหลังบ้านเลยนะคะ เผ่ามาเห็นสีแล้วอะ
อ๋อ ชุดนี้
แดง ๆ
ชุดนี้จะเป็นนำโชคนำโชคไม้ใบกลมแล้วก็ พวกนางรากสด นางรากสดก็จะเห็นสีแล้ว
นางรากเหรอ ไม่เคยได้ยินชื่อเลยอะค่ะพี่
ใช่ เนี่ยครับ
แต่แค่นี้คือเห็นสีแล้ว
นางรากสดก็คืออยู่ในตับนางสงกรานต์น่ะ ตับนางสงกรานต์มีเจ็ด
แบงค์
อ่ามีเจ็ดวัน
เราแบงค์ก่อน
อันนี้จะเป็นของวันอังคาร
โอ้โฮ โอ้โฮ
โอ้โฮถ้าสะสมกันนี่แบบไม่ น่าจะเป็นหลักพันไหมพี่ว่า
ใช่ใช่ มันก็จะมีอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็เป็นพวกนายทองเหม็นตับวีรชน
เออ อืมจ้ะ
มีสิบเอ็ดต้น
อา ตับวีรชนก็มี 11 ต้นอืมครับผม
อันนี้ต้องมาจากสิงห์บุรีแน่นอน
ไม้ประจำจังหวัดสิงห์บุรี
คือจริงๆนะต้องบอกว่าตับวีรชนเนี่ยไม่ได้เกิดที่สิงห์บุรี
อ้าวอย่าหลง
อ้าว
อย่าหลง
อ้าว
แล้วมาจากไหนอะ อ้าว
เพราะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนจะเข้าใจผิดคิดว่าไม้ตับวีรชนเนี่ย
จริงเหรอ?
คนทำอยู่สิงห์บุรีจริง ๆไม่ใช่
ใช่
จริงๆเป็นอาจารย์บุญมี
อาจารย์บุญมี
อยู่ อยู่แถวปทุม
ปทุม
ปทุมธานี แถวนนทบุรีแถวนั้นอยู่โซนนู้นใช่
แต่ไปตั้ง อ๋อ
คือด้วยด้วยเซียนบอนแต่ก่อนนะ
ค่ะ
อย่างที่บอกคือ พอทำไม้ได้ปุ๊บเขาก็จะคิดว่าลักษณะไม้แต่ละต้นเนี่ย
อือฮึ
มันเหมาะสมที่จะตั้งชื่ออะไร
อือฮึ ดูความเหมาะสม
ใช่ครับ
ไม่ได้ว่าเกิดที่นี่
อืม
ฉันจะเลยตั้งชื่อให้ที่นี่
ใช่
อือฮึ
อืม
ๆ เพราะว่ากุ้งเห็นอย่างตอนนี้ที่เขาหา ๆ กันนะคะพี่ อะไรนะ แถวบอน บอน ส บอนแถว ๆ บุรีรัมย์อะค่ะ
อืมครับ
บอนสีอะไรสักอย่างนะ
อยู่บุรีรัมย์
เออ ใช่ ๆ ก็เลยคิดว่า อ้าว ชื่อบุรีรัมย์ บอนสีบุรีรัมย์ ก็น่าจะ เออ ที่นี่ อย่างงี้เหมือนกัน
คือถ้าถ้าเป็นบอนเก่าไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นบอนใหม่เดี๋ยวนี้ใช่
อ๋อ
อืม
บอนใหม่เดี๋ยวนี้อาจจะมีอย่างอย่างปัจจุบันนี้อย่างมีมีสวนบอนในสิงห์บุรีก็ตั้งชื่อเพชรเมืองสิงห์อย่างเงี้ย
อา บอนใหม่
อ่าอันนี้คือเป็นสวนบอนที่สิงห์บุรีตั้ง
ๆก็จะตั้ง อืม ถ้าเก่า ๆ จริง ๆ ไม่ใช่
ถ้าเก่าๆจริงไม่ใช่
อย่างงี้นี่เอง รู้แล้ว
หรือว่าสาวนครสวรรค์อย่างเงี้ย
อา
อ่าก็จะเป็นสวนบอนที่นครสวรรค์เป็นคนตั้งชื่อ
ๆ ๆ ๆ อ๋อ สวนบอนที่นั่นตั้ง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาตั้งชื่อเสร็จก็คือ เราจะต้องไปจดทะเบียนกับทางสมาคมบอนสีด้วย
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราได้ลูกไม้มาใหม่แล้วตั้งชื่อ ตั้งเองเลยอย่างเงี้ย
จะต้องไปผ่านการตรวจสอบจากนู่นด้วยไหมคะพี่ เขาจะเห็นไหม
ใช่
อ๋อ อืม
ก็คือเราจะต้องมีต้นแม่ให้เขาดู
อืม
ต้นแม่ต้นลูกให้ดูว่าผ่ามาแล้ว
อืม
กี่เจ็ดแล้ว
อ่าโตขึ้นแล้วผ่าแล้วไม่เพี้ยนนะไม่แผงนะ
อืม มีข้อมูล มีหลักฐานตรงนี้ไปยืนยัน ก่อนที่จะได้ชื่อที่มันนี่ขึ้นมา
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราอะทำสวนที่ชลบุรี ใช่ไหม เราตั้งชื่อนี้เลย ปลาการ์ตูน
อ่ามี
ชื่อปลา
มีแล้วนะ
อ้าว
ฮะ
มีแล้วครับ
จริงอะ
ใช่
ไม่ มันอยู่ติดทะเลกูกะว่าเอาชื่อปลา
เป็นเป็นตับเป็นตับปลาทะเล
จริงอะ
จริงจริง
โอ้โฮ
พี่มีบ้างไหม อยากเห็น ยังไม่มี
อ่ายังไม่มีเพราะว่าอาจารย์คนที่ทำเนี่ยเขา
หรือยังไม่ได้เก็บมา อย่าบอกนะอยู่ชลบุรี
เขา อยู่ น่าจะอยู่ระยอง
ยอง อืม
อันนี้กุ้งไม่มีข้อมูลเลยนะ กุ้งคิดมาเองนะ ปลาการ์ตูนอะ
เป็นของอาจารย์โสพลนะอาจารย์โสพลคนที่คนที่ทำเนี่ย
ตัวนี้เหรอคะ โอ๊ย สวยอะ
หลวงปู่ทิมเนี่ยแหละ
อืม
เหรอคะ
ก็ของอาจารย์โสพลเหมือนกัน
อาจารย์ก๊อปไอเดียหนูอะ หนูคิดตั้งนาน หนูยังไม่ได้ทำอาจารย์
มีปลาการ์ตูนปลาสิงโตปลาเยอะมากเลย
โอ๊ย
อ
เอาไปหมดืแล้ว
ม
ตายแล้ว
คือต้องบอกว่าจริงๆอะ
วันนี้พี่ป้องบอกไงอืม
คือยัง ยังไม่เรียกว่าสวนดีกว่าของสำหรับที่นี่
นะ
นะครับ
นะถ่อมตัว
เพราะว่าเพราะว่าจริง ๆ อะ ถ้าสวนจริง ๆ อะ คือเขาจะมีอาจารย์ บรรดาอาจารย์ที่เป็นเซียนบอนเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อุ๊ยอันนี้พี่ป๊อกก็เป็นอาจารย์ให้กุ้งแล้วขอบคุณมากเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันอะไรอยู่มันเต็มหัวไปหมดกุ้งต้องกลับไปดูคลิปย้อนเลยนะเนี่ยต้องจดทีละอย่างออกมา
จริง ๆ จริงๆ อยากจะบอกแค่ว่า อ่า ถ้าเล่นไม้บอนสีเนี่ย
ค่ะ
ก็คืออยากให้ศึกษาเขาไปด้วย เพราะว่าไม้แต่ละต้นน่ะ เขา เขามีลักษณะไม่เหมือนกัน
ค่ะอันนี้เหมือนเหมือนกุ้งรับฟังเองเหมือนบอกกุ้งเนี่ยแหละ
ใช่
ใช่
คือบางต้น บางต้นชอบแดดเยอะ บางต้นชอบแดดน้อย
อืมค่ะ
บางต้นชอบน้ำเยอะ น้ำน้อย ไม่เท่ากัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ถ้าเราเรียนรู้เขาไปด้วยเนี่ย เวลาปลูกมันก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยโตดีขึ้น
อืมได้อันนี้ข้อสำคัญเลยนะคะเพื่อนๆใครที่จะเลี้ยงไม้ไม่ใช่ว่าซื้อเพราะตามกระแส
ใช่
ซื้อแล้วอยากให้รักเขาพอเวลาเรารักเขาเราก็จะอยากจะเรียนรู้แล้วว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกุ้งใส่ชื่อของเพจของที่ร้านไว้สำหรับแม่ค้าตัวน้อยที่น่ารักของร้านที่นี่นะคะลิอะไรนะพี่กุ้งขอพูดอีกทีนะ
Little Lady
Little Lady
Caladium
Caladium นะคะ
ครับ
เพื่อนๆตามกันมาถล่มสวนนี้ให้ได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะพี่ป๊อก
ครับขอบคุณครับ.